สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาขาย ไอ ดี นะครับทุกคน ย้ำมาขาย ไอ ดี นะครับทุกคน ไอ ดี นี้ผมได้มาในราคา สามร้อย บาทนะครับทุกคน แต่วันนี้เราไม่ขาย สามร้อย นะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาขายให้กับ เอฟ ซี ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ย้ำในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไอ ดี นี้เน้นไอคอนนะครับทุกคน เน้นไอคอนเป็นอย่างหลักนะครับทุกคน โอเคมาดูกัน ไอ ดี นี้เป็นไงบ้าง โอเค นี่ครับมีโรนัลโดครับ คริสเตียโนโรนัลโด ไอคอน มีวันบัสเตน ไอคอน แล้วก็มีคนนี้ยูริใช่ไหมครับทุกคน ถ้าอ่านไม่ผิด อ่านไม่ผิดไอคอน แล้วก็มีเมสซี่ครับ รามนี้เล่น เอ เอ็ม เอฟ หนึ่งร้อย นะครับทุกคน แล้วก็มีคนนี้ครับ มอตูลิส <laughs> ผมอ่านชื่อไม่ถูกเหมือนกันนะครับทุกคน โอเค แล้วก็มีคนนี้นะครับทุกคน เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็มี แอล บี ด้วยครับ นี่ครับ มีคนนี้นะครับทุกคน ร่าง เอ่อ ผม ผมลืมนะครับทุกคน โอเค อันนี้ก็มีครับ ทุกคน แล้วก็คนนี้นะครับ หนึ่งร้อย นะครับทุกคน โหดมากคนนี้นะครับทุกคน ย้ำขายในราคาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน โอเค นี่ครับ มาราโดน่าก็มีนะครับทุกคน เก้าสิบเก้า นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน แล้วก็นี่ครับกองหน้าครับ ยิงแรงเหมือนกันนะครับ คนนี้ทุกคน ยิงแรงมากนะครับทุกคน คนนี้ อืม นี่ นี่ใช่ครับทุกคน power เก้าสิบเก้า เลยครับทุกคน ยิงแรงมากนะครับทุกคน โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ไอ ดี นี้เน้น เอ่อ ไอ ไอคอนเป็นหลักนะครับทุกคน นี่มาราโดน่า ดูเลยครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ใครสนใจทักแชทมาเลยครับทุกคน ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน ย้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน ไอ ดี ลูกากูก็มีนะครับทุกคน นี่ครับ เอ็งโกโลกอนเต้ก็มีนะครับทุกคน นี่ครับประมาณนี้นะครับทุกคน ตำนานก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคน ตำนาน ร้านนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคมาดูส่วนอื่นต่อนะครับทุกคน ย้ำราคา ไอ ดี นี้ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ย้ำขายแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน ใครสนใจทักแชทมาเลยครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ดูดูเลยนะครับทุกคน โอเค ก็มีผู้จัดการทีมแรสองคนเลยนะครับทุกคน นี่ครับ สี่สองสี่ แล้วก็อีกหนึ่งนะครับทุกคนที่แรเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ครับ หายากแล้วนะครับ ทุกคนนี่ครับ โอเค แล้วก็อันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน อาจอาจอัพเลเวลไม่มีนะครับทุกคน มีน้อยมากนะครับทุกคน นักเตะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะครับทุกคน โอเคมาดูส่วนแรงต่อนะครับทุกคน แรงก็ไม่ได้มากนะครับทุกคน สามารถเอาไปปั้นแรงต่อได้เลยนะครับทุกคน แรงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับทุกคน ย้ำ หนึ่งพันสี่ร้อย ใครสนใจทักแชทมาเลยนะครับทุกคน ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ครับ ใครสำหรับคนที่มาจากช่อง YouTube FNH Gaming ขายเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน โอเคมาเปิดของฟรีก่อนแล้วกัน ย้ำนะครับทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน ใครสนใจทักแชทมาเลยนะครับทุกคน ขอบคุณครับทุกคน